ฟิวรี่ไม่แขวนนวมแล้ว ประกาศอยากเจออูซิกหรือไม่ก็โจชัว แชมป์โลก WBC รุ่นเฮฟวีเวทไทสัน ฟิวรี่ ดูเหมือนจะล้มเลิกความคิดที่จะยุติอาชีพนักชกของเขาแล้ว หลังจากที่ออกมาท้าทายโอเล็กซานเดอร์ อูซิก เจ้าของแชมป์โลก WBO IBF IBO และซูเปอร์แชมป์โลก WBA รุ่นเฮฟวีเวทให้มาชกกับเขา ไทสัน ฟิวรี่นั้นอยากขึ้นชกอีกครั้งในปีนี้ แต่ทางโอเล็กซานเดอร์ อูซิกเพิ่งจะมี fight กับแอนโทนีโจชัวไปเมื่อเดือนที่แล้ว และเขาอยากจะพักผ่อนในช่วงนี้ และตั้งเป้าชกไฟหน้าในช่วงต้นปีหน้า เมื่อทั้งสองฝ่ายมีเป้าหมายในเรื่องของเวลาขึ้นชกไม่ตรงกัน ทำให้โอกาสที่ไฟระหว่างไทสัน ฟิวรี่กับโอเล็กซานเดอร์ อูซิกอาจจะมีความยุ่งยากในการเจรจา โดยไทสัน ฟิวรี่จึงเพิ่มแอนโทนีโจชัวมาเป็นตัวเลือกในไฟปลายปีนี้ของเขา โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า ผมยังคิดว่าผู้คนอยากเห็นไฟนี้ แม้ว่าเขาจะแพ้มาแล้ว 3 ไฟจาก 5 ไฟหลังสุด ถ้าไฟอูซิกไม่เกิดขึ้น ผมจะยื่นข้อเสนอให้เอเจ แอนโทนีโจชัว ไทสัน ฟิวรี่กล่าวถึงความเป็นไปได้ในการชกกับแอนโทนีโจชัว แม้ไม่มีแชมป์โลกมาเป็นรางวัลของผู้ชนะ ไฟระหว่างไทสัน ฟิวรี่กับแอนโทนีโจชัวก็น่าดู โดยเฉพาะแฟนมวยชาวอังกฤษ พวกเขาต่างเคยถูกยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของรุ่น และยังชกที่พิกัดเดียวกันในยุคเดียวกัน ในมุมมองของแฟนมวย มันคงน่าเสียดายถ้าไม่ได้เห็นพวกเขาชกกัน แอนโทนีโจชัวนั้น ตั้งเป้าจะชกไฟหน้าในช่วงปลายปี โดยจะให้เป็นการชกกับนักชกที่มีอันดับในทำเนียบของผู้ท้าชิง 15 อันดับแรก ซึ่งมันควรจะเป็นไฟเรียกความมั่นใจของเขา แต่น่าสนใจทีเดียวว่า ถ้าหากมีข้อเสนอไฟกับไทสัน ฟิวรี่เข้ามา แอนโทนีโจชัวจะรับข้อเสนอที่อันตรายแบบนี้หรือไม่ หลังจากที่เขาเพิ่งแพ้มาแล้ว 2 ไฟติดต่อกันนั่นเอง